สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้มาพบกับ teacher ผึ้งในกิจกรรมเสริมประสบการณ์อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยที่ 4 เรื่องร่างกายของฉัน ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 5 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 ผมของฉัน เรื่องที่ 2 ใบหน้าของฉัน เรื่องที่ 3 แขนและขาของฉัน เรื่องที่ 4 นิ้วมือของฉัน และเรื่องที่ 5 เท้าของฉันค่ะ และในวันนี้ teacher จะมาสอนเด็กๆ 2 เรื่องด้วยกันนะคะ แต่ที่ 1 ผมของฉัน เด็กๆคะ ผมของเราเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งของร่างกาย ที่ช่วยปกป้องแสงแดดและฝุ่นละอองค่ะ และยังช่วยทำให้ใบหน้าของเราสวยงามนั่นเองค่ะ ผมของเด็กๆก็แตกต่างกันออกไปนะคะ บางคนผมตรง บางคนผมหยิก บางคนผมสั้น และบางคนผมยาวค่ะ เด็กๆควรดูแลรักษาผมด้วยการทำยังไงบ้างคะ เด็กๆรู้ไหมคะ เราควรดูแลรักษาด้วยการสระผมนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆสระผมเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดทำความสะอาดผมให้แห้ง แล้วหวีผมมัดผมให้เรียบร้อยติดโบให้สวยงามด้วยนะคะ เรื่องที่ 2 ใบหน้าของฉัน เด็กๆคะ ใบหน้าของเด็กๆประกอบไปด้วยอวัยวะหลายอย่างเลยนะคะ เด็กๆลองเอามือสัมผัสบนใบหน้าดูนะคะว่าประกอบไปด้วยอวัยวะอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ดวงตา จมูก หู ปาก คาง และแก้มนั่นเองค่ะ ใบหน้าของเรามีหน้าที่บอกแสดงอารมณ์และความรู้สึกของเด็กๆนั่นเองนะคะ เช่น เมื่อเด็กๆรู้สึกดีใจ เด็กๆก็จะแสดงอาการแบบนี้ใช่ไหมคะ ยิ้ม สดใสแบบนี้นะคะเด็กๆ ใช่ไหมคะ และเมื่อเด็กๆเสียใจ เด็กๆก็จะแสดงอารมณ์แบบนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเสียใจ เด็กๆก็จะร้องไห้ใช่ไหมคะ และเมื่อเด็กๆโกรธ เด็กๆก็จะแสดงอารมณ์แบบนี้ค่ะ ใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆโกรธเด็กๆจะแสดงอารมณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆไม่ควรทำแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ
ต่อไป teacher ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัด สาระที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมานะคะ
ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 23 ค่ะ เรื่องที่ 1 ผมของฉัน ทีนี้เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะเด็กๆ โจทย์เขาบอกว่า ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพตัวเลือกที่เป็นเงาของภาพที่กำหนดให้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูภาพแรกนี้นะคะ ภาพแรกเด็กผู้หญิงคนนี้เขาใส่ชุดสีชมพู ผมสั้นนะคะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆมาหาภาพเงาที่เป็นคำตอบนะคะ ให้เด็กๆเอานิ้วชี้ ชี้ไปที่ภาพเงาภาพที่ 1 ค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ภาพเงาภาพที่ 1 เด็กๆลองสังเกตสิคะว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เขามีลักษณะเป็นแบบไหนคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขามัดจุกนั่นเองค่ะเด็กๆ แสดงว่าภาพเงาภาพนี้ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเอานิ้วชี้มาชี้ที่ภาพเงาภาพที่ 2 นะคะ ภาพเงาภาพที่ 2 เด็กๆลองดูสิคะว่า ลักษณะผมเขาเป็นแบบไหนคะเด็กๆ ผมสั้นนั่นเองใช่ไหมคะ ผมสั้นเหมือนกับภาพเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดสีชมพู ทางด้านซ้ายมือนี้ไหมคะเด็กๆ ถ้าเหมือนให้เด็กๆเอาดินสอ ขีดเส้นเฉียงทับภาพเงาภาพที่ผมสั้นนี้เลยค่ะ แสดงว่าภาพนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 4 ให้เด็กๆทำเหมือนตัวอย่างที่ teacher สอนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ teacher ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 24 ค่ะ เรื่องที่ 2 ใบหน้าของฉัน เรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพวิธีการดูแลรักษาอวัยวะบนใบหน้า ทีนี้เด็กๆมาชี้ที่ภาพแรกค่ะ ภาพแรกเด็กผู้ชายที่ใส่ชุดสีส้ม เขากำลังทำอะไรคะเด็กๆ เขากำลังขยี้ตานั่นเองค่ะ การขยี้ตา ไม่ใช่วิธีการรักษาใบหน้านะคะเด็กๆ แต่เด็กๆก็ไม่ควรขยี้หูขยี้ตานะคะ เพราะจะทำให้ตาอักเสบแล้วก็แดงได้นะคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆเอามือมาชี้ที่ภาพที่สองนะคะ ภาพนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ แปรงฟันนั่นเองค่ะ การแปรงฟัน ยังไม่ใช่วิธีการรักษาใบหน้านั่นเองนะคะ แต่การแปรงฟันเป็นวิธีการรักษาฟันของเด็กๆให้แข็งแรง เพราะฉะนั้นเด็กๆควรแปรงฟันทุกวันนะคะ ต่อไป เรามาดูภาพที่3กันนะคะเด็กๆ ภาพนี้ใส่ชุดสีฟ้า เขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ เขากำลังนำสิ่งแหลมคม แหย่เข้าไปในหูใช่ไหมคะ การนำสิ่งแหลมคมแหย่เข้าไปในหู ก็ยังไม่ใช่วิธีการรักษาใบหน้านะคะเด็กๆ แล้วก็เด็กๆห้ามทำนะคะ ห้ามนำสิ่งของแหลมคมแหย่เข้าไปในหู เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ เป็นแผลแล้วก็เลือดไหลออกมาจากหูนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูภาพนี้กันนะคะเด็กๆ ภาพเด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียว เขากำลัง นำผ้ามาเช็ดหน้า ผ้าที่เช็ดหน้า อันนี้ใช่วิธีการรักษาใบหน้าไหมคะเด็กๆ ใช่ไหมคะ ใช่นั่นเองนะคะ เราหาเจอแล้วภาพที่เป็นการรักษาใบหน้านะคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้ว ใช้ดินสอขีดเส้นเฉียงทับภาพนี้เลยค่ะ ต่อไปเรามาหากันต่อนะคะ ดูสิคะว่าจะมีภาพที่รักษาใบหน้าอีกไหมคะ ต่อไปเอามือมาชี้ภาพนี้นะคะเด็กๆ ภาพเด็กผู้ชายที่ใส่ชุดสีม่วง เขากำลัง นำนิ้วมือแหย่ไปที่รูจมูกนั่นเองนะคะเด็กๆ ภาพนี้ก็ไม่ใช่ภาพที่รักษาใบหน้านะคะ แต่การนำนิ้วแหย่เข้าไปในรูจมูก ก็ไม่ควรทำนะคะเด็กๆ เพราะจะทำให้จมูกเราเป็นแผลแล้วก็มีเลือดไหลออกมาเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาชี้ภาพสุดท้าย ภาพที่เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีแดงค่ะเด็กๆ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เด็กๆทราบไหมคะ เขากำลังนำผ้าเช็ดหน้า เช็ดจมูก เพราะว่าเขาไอและก็จามออกมานั่นเองค่ะ แต่ภาพนี้ก็ยังไม่ใช่ภาพการดูแลรักษาใบหน้าเหมือนกันนะคะ แต่การที่เด็กคนนี้พกผ้าเช็ดหน้า เอามาไว้เช็ดจมูก เช็ดปากเวลาไอหรือจาม นั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องพกผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ติดตัวนะคะ เพื่อป้องกันการไอจาม แล้วใส่แมสทุกวันเพื่อป้องกันโรคโควิดนะคะเด็กๆ ในวันนี้ teacher มีความรู้มาเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye.